Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอ แต่เราเจอใน File Not Found Podcast สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ File Not Found Podcast ครับ Podcast ที่นำเรื่องสั้น เรื่องราวประหลาด แล้วก็ประวัติศาสตร์มันๆนะครับ มาสะกิดต่อมอยากรู้ของคุณ วันนี้คุณอยู่กับผมแฮมทัชพลเช่นเคยนะครับ เรามาถึง episode ที่ 23 กันแล้วนะครับ วันนี้จะขอชวนคุยเรื่องราวที่เข้ากับคอนเซปต์ของ Mission to Pluto นิดหนึ่งก็คือออกนอกวงโคจรเดิมๆนะครับ Let's get out of your orbit นะครับ ถ้าใครได้ติดตามข่าวเกี่ยวกับ เรื่องของอวกาศเนี่ยก็จะได้ทราบกันนะครับว่าทาง SpaceX นะครับได้ร่วมกับ NASA นะครับมีการส่งนักบินอวกาศของ NASA เนี่ยขึ้นไปสู่วงโคจรนอกโลกได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งคนออกไปนอกโลกที่เราไม่ได้ยินเรื่องนี้มานานพอสมควรนะครับแล้วก็มันเป็นการแหวกหน้าประวัติศาสตร์หลายๆอย่างเลยแหละผมเชื่อว่าหลายๆคอนเทนต์หรือหลายๆเว็บไซต์ที่เป็นเฉพาะทางด้านเนี่ยเขาก็มีการวิเคราะห์อะไรออกมามากมายนะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ เรียกว่าเป็นอีกก้าวกระโดดหนึ่งของมนุษย์ก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการทำของเอกชนด้วยแหละเนาะ SpaceX นะครับคราวนี้เรื่องราวของเราที่จะมาเล่ากันในวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการออกไปนอกโลกนี่แหละครับคราวนี้ผมขอทบทวนความรู้ของเราสมัยเรียนหนังสือกันนิดนึงจำได้ไหมครับว่ามนุษย์คนแรกเลยที่ขึ้นไปบนอวกาศเนี่ยคือใคร ผมนับ 1 ถึง 3 นะคิดดู 1 2 3เฉลยให้เลยละกันนะครับคนนั้นก็คือยูรีกาการินนะครับหรือว่าชื่อเต็มยศของเขาเลยก็คือนาวาอากาศเอกยูรีอเล็กเซเยวิชกาการินนั่นเองนะครับชื่อแปลกๆอย่างนี้ก็เพราะว่าเขาเป็นคนโซเวียตนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าในสมัยนั้นนะครับมันมีการแข่งขันของสองขั้วอำนาจนะครับด้านอวกาศก็คือสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปหมัดแรกเลยเนี่ยต้องยกให้สหภาพโซเวียตเนี่ยชนะนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีการยิงเหมือนยิงยานอวกาศนะครับลูกแรกออกไปก่อนก็คือยานที่ชื่อว่าสปุตนิก1นะครับซึ่งยิงไปตั้งแต่ปี 1957 วันที่ 4 ตุลาคมก็นานแล้วเหมือนกันเนาะตอนนั้นตอนที่โซเวียตทำได้เนี่ยก็เรียกว่า อเมริกานี่ตกใจเลยนะครับแล้วก็พยายามที่จะเร่งพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองเนี่ยออกมาสู้เรียกชนิดว่าแบบยอมหน้ากันไม่ได้นะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่ายังไม่ทันได้แก้แค้นโซเวียตเท่าไหร่เนี่ยวันที่ 12 เมษายนปี 1961 เนี่ยก็มีการส่งนักบินอวกาศคนแรกของโลกก็คือคุณยูริกาการินเนี่ยแหละครับขึ้นไปนั่งยานอวกาศออกนอกโคจรรอบโลกได้นั่นเองนะครับเรียกว่า มีการเขาเรียกว่าเป็นไงเป็นการตบหน้าสหรัฐแบบอย่างจังเลยนะครับหลังจากนั้นครับก็จะมีการสลับกันห้ำหั่นนี่แหละครับใครที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับอวกาศเนี่ยก็ไปหาข้อมูลกันได้เรียกว่าแบบ ปล่อยกันหมัดต่อหมัดแล้วครับระหว่างอเมริกากับโซเวียตนะครับคราวนี้ลองเปลี่ยนคำถามให้ยากขึ้นนิดหนึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่ามนุษย์คนไหนที่ขึ้นไปออกไปนอกโลกคนแรกใช่ไหมคราวนี้ถ้าถามว่าสิ่งมีชีวิต ตัวแรกที่ขึ้นไปบนอวกาศคืออะไรนะครับนับ1ถึง4แล้วกันคราวนี้1 2 3 4มีใครตอบถูกบ้างไหมนะว่าคำตอบนั้นคือสุนัขครับสุนัขเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดแรกนะครับที่ออกนอกโลกได้ และชื่อของมันก็คือเจ้าไลกานั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาพูดเรื่องราวของ น้องหมานะครับไลกาให้ทุกคนฟังนะครับ มาติดตามฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับโดยต้องบอกก่อนว่าเท้าความกลับไปเรื่องของยานสปุตนิก1ที่ทางโซเวียตส่งขึ้นไปโคจรในอวกาศเป็นครั้งแรกของโลกได้นะครับตอนนั้นต้องบอกว่าโซเวียตเนี่ยได้รับการสรรเสริญจากทั่วโลกเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าแบบ หลายๆคนก็คงมองแล้วว่าโซเวียตเนี่ยน่าจะเป็นผู้นำด้านอวกาศเพราะว่ามันตบหน้าอเมริกันแบบค่อนข้างแบบเจ็บแสบทีเดียวนะครับตอนนั้นประธานาธิบดีของโซเวียตครับชื่อว่าคุณนิกิต้าซุสชอฟนะครับก็อยากมีโครงการต่อเนื่องแหละเพราะว่าแบบได้หน้าแล้วไงก็อยากมี โครงการต่อไปเพื่อแบบพัฒนาความเป็นหนึ่งของโซเวียตในเรื่องนี้นะครับก็สั่งให้คุณเกเซอร์โครอนยอฟนะครับมีการพัฒนาแล้วก็มีแผนที่จะส่งดาวเทียมขึ้นไปออกนอกโลกอีกครั้งหนึ่งในวันที่7พฤศจิกายนซึ่งมันเป็นวันเฉลิมฉลองวันสำคัญของรัสเซียพอดีเขาก็เลยอยากให้มีแบบเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นนะครับโดยครั้งนี้มีโจทย์ให้ครับบอกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องส่งสิ่งมีชีวิตขึ้นไปพร้อมกับยานอวกาศให้ได้นะครับโดยคุณโคโรยอฟที่รับโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าเขามีเวลาไม่ถึง1เดือนเลยหลังจากที่ปล่อยสปุตนิก1ขึ้นไปเนี่ยเขาต้องเตรียมที่จะปล่อยยานดวงที่2ตามมาโดยใช้ชื่อง่ายๆเลยครับก็คือสปุตนิก2นั่นเองเหมือนเวอร์ชัน2นะครับโอ้โหมีเวลาไม่ถึงเดือนนะครับ เอาจริงๆต่อให้ครั้งแรกประสบความสำเร็จอย่างสวยงามเนี่ยแต่คุณโคโรยอฟเนี่ยที่รับโจทย์มาเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเสี่ยงมากเลยนะที่จะเอามนุษย์นั่งยานอวกาศอันนี้ขึ้นไปนะครับแถมเขาคิดมากกว่านั้นด้วยเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดส่งคนขึ้นไปแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามีคนตายขึ้นมา ไพ่พลิกเลยนะครับจะกลายเป็นว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยจะเสียชื่อทันทีแทนที่จะแบบโหคนเชิดชูอยู่เนี่ยกลายเป็นว่าจะถูกคนด่าเลยเพราะว่ามันทำให้เกิดการเสียชีวิตของมนุษย์นะครับในขณะที่คุณโคโรยอฟเนี่ยเขาคิดไม่ตกว่าจะทำยังไงดีแบบโอ้โหประธานาธิบดีก็สั่งมาก็มีคนเสนอแนวคิดครับบอกว่า งั้นส่งคนขึ้นไปไม่ได้ส่งสุนัขขึ้นไปแทนสิ พอได้ฟังอย่างนั้นครับคุณโคโรยอฟก็ปิ๊งกับไอเดียนี้เลยนะครับเขาบอกว่าอ่ะงั้นส่งสุนัขขึ้นไปแทนนะครับมีบันทึกบอกว่าโซเวียตนะครับมีจริงๆแล้วเขามีการทำทดลองกับสุนัขในการยิงร่วมกับขีปนาวุธไปแล้วนะครับแล้วก็ จากการทดลองเนี่ยสุนัขบางตัวก็รอดชีวิตด้วยดังนั้นเขาเลยมองว่าสุนัขเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมแหละในการที่จะเอาไปนั่งยานอวกาศครั้งนี้นะครับโดยสุนัขที่นำมาทดลองเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพันทางครับเพราะเชื่อว่าจะมีความอดทนต่อสิ่งแวดล้อมค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อความคิดที่จะส่งสุนัขไปกับยานสปุตนิก2เนี่ยเป็นที่ตกลงกันละก็มีการคัดเลือกครับสุนัขผู้ จะว่าโชคดีก็ไม่โชคดีเรียกว่าเป็นสุนัขผู้โชคร้ายดีกว่านะครับแล้วหวยครับก็จะไปออกที่เจ้าไลก้านั่นเองนะครับเจ้าไลก้าครับเป็นสุนัขเพศเมียครับอายุประมาณ3ปีเท่านั้นเองแล้วก็หนัก6กิโลครับกระทัดรัดทีเดียว เดิมต้องบอกว่าเจ้าไลก้าเนี่ยเป็นหมาข้างถนนครับที่ถูกพบในกรุงมอสโกนะครับหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็นไลก้าตามสายพันธุ์ของสุนัขที่ใช้ล่าสัตว์นะครับจริงๆแล้วเจ้าไลก้าไม่ใช่เป็นสุนัขตัวเดียวที่ถูกนำมาฝึกนะครับจริงๆแล้วมันมีเพื่อนๆของมันอีก2ตัวนะครับชื่อว่าเจ้าเบลก้ากับสเตลก้านะครับเจ้า2ตัวเนี้ยจริงๆเขาได้ขึ้นไปในอวกาศด้วยนะตามหลังของไลก้าอีกทีหนึ่งแต่ว่าไลก้าเนี่ยเรียกว่าเป็นไม้หนึ่งนะครับเป็นสุนัขตัวแรกเลยที่ถูก นำขึ้นส่งออกไปนอกโลกนะครับในบันทึกของดร.ยาดอฟสกี้นะครับซึ่งเป็นคนที่คัดเลือกสุนัขเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยจริงๆเขารู้สึกสงสารไลก้ามากนะครับเพราะว่าเขามีความเชื่อครับว่าในการส่งไลก้าขึ้นไปครั้งเนี้ยเขารู้ว่ามันจะต้องเสียชีวิตแน่นอนนะครับเวลาของมันที่อยู่ในโลกเนี่ยอาจจะเหลือน้อยเต็มทีละถ้าเทียบก็มันไม่ถึงเดือนแล้วเนาะที่จะต้องยิงสปุตนิก2ขึ้นไปนะครับในวันก่อนที่จะพาเจ้าไลก้าขึ้นไปบนอวกาศเนี่ยเขาก็พามันกลับไปเล่นกับลูกๆของมันด้วยเป็นครั้งสุดท้ายน่าสงสารมากนะครับมีลูกด้วยนะครับแล้ววันต่อมาครับเขาก็พาไลก้าไปที่ฐานทดลองครับเจ้าไลก้าก็ เรียกว่าไม่รู้เรื่องครับก็เดินไปประจำแคปซูลอย่างเงียบๆนะครับก็เดินตามหน้าที่ของมันไปนะครับฟังมาถึงตรงนี้ก็ค่อนข้างสงสารเหมือนกันเนาะเพราะว่า เอาจริงๆน้องไลก้าเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับว่าเขาจะถูกส่งไปไหนนะครับก็แหมยังมีลูกมีอะไรด้วยนะครับ แต่แล้วนะครับก็มาถึงวันกำหนดเดินทางจนได้นะครับหนึ่งในทีมวิศวกรช่างเทคนิคนะครับก็เป็นคนเตรียมแคปซูลอะไรเนี่ยแหละให้ไลก้าเขาเตรียมที่จะขึ้นไปนั่งนะครับเขาก็มีการให้สัมภาษณ์ครับเขาก็บอกว่าหลังจากที่เขาเอาไลก้าเข้าไปในห้องแคปซูลแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะปิดฝาแคปซูลลงครับเขามีการจูบที่จมูกของเจ้าไลก้าเบาๆแล้วก็อวยพรบอกว่าเจ้าไลก้าเดินทางปลอดภัยนะแต่ทั้งที่ในใจเขารู้ครับว่าเขาคงไม่ได้เจอเจ้าไลก้าอีกแล้วมันคงไม่ได้กลับมาอีกแล้วนะครับโดยในช่วงเริ่มต้นก็ไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับสำหรับเจ้าไลก้าก็คือมันเกิดอุบัติเหตุทางเทคนิคเล็กน้อยครับทำให้เจ้าไลก้าเนี่ยต้องนั่งอยู่ในแคปซูลนานถึงประมาณ3วันเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยอากาศค่อนข้างหนาวนะครับมันหนาวซะจนที่เราจะต้องมีการแบบเหมือนต่อสายยางจากภายนอกครับเข้าไปในแคปซูลเพื่อให้อากาศมันอบอุ่นขึ้นนะครับแต่จนแล้วจนรอดครับ วันที่ 3 พฤศจิกายนปี 1957 นะครับโซเวียตก็ทำสำเร็จครับมีการส่งสปุตนิก 2 ขึ้นไปพร้อมกับเจ้าไลก้าไปสู่อวกาศท่ามกลางการจับตามองของผู้คนทั่วโลกเลยนะครับและแล้ววันนั้นเองครับเจ้าไลก้าก็ถูกบันทึกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตตัวแรกนะครับที่ส่งออกไปนอกโลกนั่นเองนะครับโดยเดินทางไปพร้อมกับยานสปุตนิก 2 ของสหภาพโซเวียตนะครับ เมื่อไลก้าครับเขาไปอยู่ สู่วงโคจรแล้วข่าวดีก็คือหัวใจของมันครับยังเต้นอยู่ปกติความดันยังปกตินะครับฟังถึงตรงนี้ทั้งทีมแพทย์เองทีมนักวิทยาศาสตร์เองเขาก็สบายใจแล้วก็ลุ้นว่าเฮ้ยมันอาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้นะครับแถมเจ้าไลก้าเนี่ยก็สามารถกินอาหารที่แบบเตรียมไว้ในแคปซูลที่เป็นรูปแบบของเจลลี่นะครับแบบกินดีเลยแหละตามที่ฝึกมานะครับโดยในยานเนี่ยก็จะมีการล่ามเจ้าไลก้าไว้ไม่ให้มันหมุนนะครับเพราะว่าออกไปนอกโลกมันก็จะเข้าสู่สภาวะแบบไร้แรงดึงดูดใช่ไหมครับตัวก็จะเคว้งๆก็จะมีการมัดไว้อะไรให้เรียบร้อยนะครับนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์สร้างออกซิเจนดูดคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อป้องกันการสะสมสารพิษต่างๆมีพัดลมที่ทำงานอัตโนมัติครับถ้าเกิดอุณหภูมิในแคปซูลมันสูงเกิน15องศาก็พัดลมก็จะทำงานนะครับดูแล้วทุกอย่างเหมือนจะดูดีไปหมดครับ แต่แล้วครับผ่านไป1อาทิตย์ก็มีรายงานมาว่าเจ้าไลกาได้เสียชีวิตลงอย่างสงบแล้วนะครับโดยในตอนแรกนะครับสหภาพโซเวียตก็แถลงว่าภารกิจนี้จะไม่มีการนำไลกากลับมานะครับต้องปล่อยให้มันแบบตายคว้างอยู่ในอากาศโหน่าสงสารมากนะครับแต่ว่าต่อมาครับโซเวียตก็ได้มีการแถลงเพิ่มเติมครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าไลกาเนี่ยมันตายอย่างสงบนะมันอยู่ในอวกาศได้ถึง4วันเลยทีเดียวนะครับโดยวันที่4เมษายนในปีถัดมาครับยานสปุตนิก 2 ก็เรียกว่าโคจรรอบโลกนะครับเป็นจำนวน 2,570 รอบเลยนะครับแล้วก็ตกสู่บรรยากาศโลกนะครับ แน่นอนครับหลังจากข่าวนี้ออกไปครับทั่วโลกที่รับรู้ของการขึ้นไปของเจ้าไลก้ารวมถึงการเสียชีวิตของมันเนี่ย ทำให้คนกลุ่มคนรักสัตว์เนี่ยรู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมากมีการประท้วงครับในหลายๆพื้นที่เลยครับมีการกล่าวหาเช่นเนี่ยเวลาสร้างยานก็น้อยไม่มีการทดลองเรื่องเครื่องช่วยชีวิตต่างๆนะครับทำให้แบบการส่งเจ้าไลก้าขึ้นไปบนยานอวกาศเนี่ยเหมือนส่งมันไปตายอะครับพูดกันตรงๆนะครับดังนั้นก็มีการประท้วงของกลุ่มคนรักสัตว์แล้วก็ผู้คนต่างๆมากมายของการกระทำของชาวโซเวียตครั้งนี้นะครับ จนทางโซเวียตเองเนี่ยก็ต้องออกมาชี้แจงครับบอกว่าจริงๆแล้วชาวโซเวียตทุกคนเนี่ยรักสุนัขนะแต่ภารกิจครั้งนี้ไม่ใช่การทารุณกรรมสัตว์นะครับแต่ว่าเขาทำเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาตินะครับนอกจากนี้หลายๆคนมีการตั้งคำถามครับว่าตกลงแล้วเจ้าไลก้าเนี่ยตอนแรกก็บอกดีไม่ใช่เหรอหัวใจก็ดีความดันก็ดีแล้วสรุปทำไมมันตายล่ะนะครับนี่เป็นคำถามค้างคาใจ เดิมทีครับเรื่องนี้ถูกปิดเป็นความลับนะครับมาหลายปีเลยนะครับจนกระทั่งโซเวียตครับสหภาพโซเวียตเนี่ยล่มสลายไปก็มีการนำข้อมูลนี้มาเปิดเผยครับโดยมีรายงานครับระบุว่าหลังจากส่งยานอวกาศขึ้นไปได้ไม่นานครับเจ้าไลก้ามีชีพจรสูงผิดปกติหลังจากนั้นพออยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักเนี่ยชีพจรของไลก้าเนี่ยกลับตกลงมาต่ำมากนะครับอันนี้เนี่ยทางทีมแพทย์เขาก็วิเคราะห์ว่ามันเกิดจากสภาวะความเครียดของเจ้าไลก้าครับมันทำให้ชีพจรเนี่ยมันสูงมากแล้วก็ตกมาต่ำมากนะครับนอกจากนี้ครับระบบควบคุมอุณหภูมิของยานอวกาศทำงานผิดปกติด้วยทำให้ยานเนี่ยมันร้อนมากครับ และแน่นอนครับด้วยความร้อนระดับนั้นทำให้เจ้าไลก้าเสียชีวิตนะครับดังนั้นสาเหตุของมันเนี่ยก็จะเกิดจากการที่ความร้อนสูงเกินไปแล้วก็การตื่นตระหนกของเจ้าไลก้าเองนะครับ โดยเจ้าไลก้าเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้จริงเนี่ยแค่ 5-7 ชั่วโมงหลังจากปล่อยยานเท่านั้นเองไม่ใช่4วันอย่างที่ทางโซเวียตเคยให้ข่าวออกมานะครับพอข้อมูลความเป็นจริงเหล่านี้ถูกเปิดเผยออกมาเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยช็อกมากเลยนะครับก็ต้องเข้าใจว่าแบบทุกคนคงคิดว่าเฮ้ยเจ้าไลก้าคงจะแบบโอ้โหไปอยู่นอกอวกาศ4วันคงจะตายแบบไม่ได้ทุกข์ทรมานอะไรมากแต่ จนความจริงออกมาเนี่ยครับต้องบอกเลยว่า อาจจะตายอย่างทรมานพอสมควรนะครับเพราะว่ามันร้อนจนทนไม่ไหวเรียกว่าร้อนจนตายนะครับแล้วก็เกิดภาวะความเครียดสุดๆนะครับฟังมาถึงตรงนี้เองแม้แต่ตัวผมเองก็สงสารน้องหมาไลก้ามากๆเลยนะครับและแน่นอนว่ากลุ่มคนรักสุนัขเอ่ยกลุ่มคนรักสัตว์เอ่ยนี่ เรียกว่าแบบโกรธแค้นกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากรู้เรื่องนี้ออกมานะครับการเสียสละของเจ้าไลก้าครับทำให้เราได้รู้ข้อมูลบางอย่างครับว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถทนต่อการอยู่ในยานขณะขึ้นสู่ห้วงอวกาศได้นะครับรวมถึงสภาพสามารถอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักได้เป็นเวลานานเลยนะครับ ต่อมาข้อมูลเหล่านี้แหละครับก็ถูกนำมาพัฒนาต่อในการสำรวจอวกาศนะครับทำให้เราสามารถส่งมนุษย์เข้าไปสู่ห้วงอวกาศได้ในเวลาต่อมานั่นเองนะครับ ย้อนกลับไปหาน้องหมาอีก2ตัวจำได้ไหมที่ฝึกพร้อมกับไลกาก็คือเจ้าเบลกากับเจ้าสเตลกานะครับทั้ง2ตัวครับถูกส่งขึ้นไปบนยานอวกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยมีการส่งเข้าไปในยานอวกาศที่ชื่อว่าสปุตนิก 5 เลยนะครับในวันที่ 19 เมษายนปี 1959 โดยรอบนี้นะครับนอกจากมีการส่งสุนัขแล้วยังมีการส่งหนูแล้วก็ต้นไม้จำนวนหนึ่งตามไปด้วยนะครับโดยยานเนี่ยก็กลับสู่บรรยากาศของโลกได้อย่างปลอดภัยในวันที่ 20 สิงหาคมปี 1959 นั่นเองนะครับโดยรอบนี้ไม่มีน้องหมาหรือว่าน้องหนูอะไรที่ต้องเสียชีวิตไปนะครับก็เรียกว่า มีแค่เจ้าไลกาที่อาจจะโชคร้ายนะครับเพื่อนๆของมันก็รอดกันหมดนะครับก็นับว่าเป็นเรื่องราวที่ น่าเศร้านะครับแต่ในอีกมุมนึงก็น่าภูมิใจแทนสุนัขตัวหนึ่งนะครับที่ได้นำความรู้ให้กับมวลมนุษย์นะครับเกี่ยวกับการงานด้านอวกาศนั่นเองก็ ต้องชื่นชมความกล้าหาญและก็การเสียสละของน้องหมาไลก้ามากๆเลยนะครับ นอกจากสุนัขแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเกร็ดทิ้งท้ายนิดหนึ่งว่านอกจากสุนัขอย่างเจ้าไลก้าแล้วจริงๆมันมีสัตว์อื่นๆด้วยนะครับที่ถูกส่งออกไปนอกโลกยกตัวอย่างที่เป็นเคสดังๆก็คือมีลิงชิมแปนซีครับอันนี้เป็นฝั่งอเมริกานาซาเคยส่งขึ้นไปโดยลิงตัวนี้ชื่อว่าเจ้าแฮมชื่อเหมือนผมเป๊ะเลยครับแล้วก็ด้วยมันชื่อเจ้าแฮมมั้งครับมันก็เลยสามารถรอดกลับมาได้นะครับเจ้าลิงชิมแปนซีนี่ก็สามารถที่จะไปท่องอวกาศแล้วก็กลับมาได้นะครับเจ้าแฮมก็ปลอดภัยนะครับนอกจากลิงชิมแปนซีแล้วยังมีน้องแมวด้วยนะครับที่ชื่อว่า เฟลิเซตนะครับเป็นแมวตัวแรกเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นตัวเดียวด้วยนะที่ถูกส่งออกไปนอกอวกาศนะครับแล้วก็กลับมาได้อย่างปลอดภัยนะครับจริงๆแล้วทั้งเจ้าแฮมและเจ้าฟิลิเซตเนี่ยก็มีเรื่องราวสนุกๆของตัวเขาเองนะครับไว้มีโอกาสนะครับจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกส่วนใครที่ชอบเรื่องราวอวกาศเนี้ยอยากฟังก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวจะได้เอาเรื่องของเจ้าแฮมกับเจ้าเฟลิเซตเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ episode ที่23นะครับใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับมันจะอิงประวัติศาสตร์นิดๆเป็นเรื่องสั้นหรือว่าเป็นเรื่องราวประหลาดๆเนี่ยครับผมจะนำเอามาเล่าใน File Not Found Podcast ครับซึ่งเราจะออกทางช่องของ Mission to Pluto ทุกวันศุกร์ตอนเย็นนะครับช่องทางของเราก็เหมือนเดิมครับ YouTube Spotify SoundCloud Podbean Apple Podcast นะครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกันทุกครั้งเลยก็คือเรามีแฟนเพจ Mission to Pluto แล้วนะครับยังไงฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับในนั้นมีพอดแคสต์รายการอื่นๆที่สนุกมากๆเลยครับแล้วก็มีบทความที่น่าสนใจเราอัปเดตกันแทบทุกวันเลยนะครับยังไงฝากเข้าไปติดตามด้วยวันนี้ขอให้ทุกคนมีความรู้ใหม่ๆครับออกจากวงโคจรเดิมๆไปกับพวกเราแล้วเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอแต่เราเจอใน File Not Found Podcast